ต่อเด้อ
ทุกท่านนะครับเข้าสู่วัดพระธาตุดอยวาวนะครับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเรียนเชิญนะครับ
ต่อไปสกาวอล์ก
เข้าไปหลบฝน
โอ้สวยแท้ๆสวยวาเนาะ
ด้านในพระมหาวิหารหลวงก่อนได้นะครับ เนื่องจากฝนตกลงมานะครับทำให้พื้นกระจกลื่น สะพานกระจกจึงงดบริการชั่วคราวนะครับผม ท่านไหนอยากจะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนสะพานกระจก รอสักครู่นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากมีฝนตกลงมานะครับผม พื้นกระจกลื่นนะครับเกรงว่าท่านนักท่องเที่ยวจะได้รับอันตรายนะครับจึงงดบริการชั่วคราวนะครับส่วนท่านไหน
อาคารอะไรเนี่ย อาคารอยู่ข้างบนอะไรอาคารเขาอะไรนะ
ที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับผม รอให้ฝนหยุดตกก่อนค่อยขึ้นได้นะครับ
โอ้สวยแท้ๆเลยเนี่ย
หรือท่าน
เนาะ
มีธุระต้องไปที่อื่นต่อนะครับ
สวยมากเลย
สามารถคืนเงินได้ตรงจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม มาเที่ยวเนี่ยคุ้มแท้ๆสวยใช้ได้เลย
เชิญเลยนะครับ
อยู่ที่ไหนล่ะ Nah, dia di
เอ้ยได้เห็นเปล่าวะ
เห็นแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นหรือเปล่าวะ สนุกเขาล่ะ เห็นกันบนเนี่ยเดี๋ยวกัน ไม่หยังเนี่ย โปะแป้งแล้ว มาเที่ยวสกาวอล์กอำเภอ เม่สาย
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ไม่ขึ้นใช่ ยาย เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วถ้าไม่ถ้าขึ้นขึ้นสะพานนู่นถ้าเขาอยู่แล้วขึ้นไม่ขึ้นนู่น
เขาให้ขึ้นบ่ล่ะ
ขึ้นดี อืม ขึ้นที่ไหนๆก็มาแล้วขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นเพราะขึ้นมาสองรอบแล้ว
ไม่ไม่ใช่ที่ว่าซื้อตั๋วเนี่ย
ถ้าอ้อยไปครั้งเดียวก็พอแต่ว่าวันนั้นพ่อแม่ไปสองแก่มันไม่ไม่ได้อ้อยก็ไปอีกรอบ
มันแม่นที่นี้ว่าแบบว่าเขาให้ขึ้นอยู่บ่
ไปดูนั่นแหละยายไปดูที่นั่นนะ
ยังกี่โมงไม่ได้ขึ้นไรวะจังวะ
กางเกงสวยๆค่ะเจ็ดส่วนมาแล้วค่ะทุกคน เป็นผ้าโรเช
ไม่เป็นไรอยู่นี่
แม่ไอ
เขาก็ร้องติดฝน กลัวให้ฝนนะ ชอบติดฝนอ่ะ ระหว่างก็ตักฝน
ใจเย็นใจเย็น อันนี้เย็นปะเนี่ย เจอเจอฝนยังไม่เย็นดีกว่าเนี่ย
มัวใบนี่ก็เข้าหน้าก็ยายนีกันค่ะ
ฮะ
มัวใบนี้ก็เข้ากับหน้ายายนี
คืนปะ
ว่าเลย
คืนปะ
เหมือนเข้ากับดอกนี่แหละ
เอาถ่ายรูปให้มึงดิน่ะ
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อยจิ เอาอันนี้จับให้หน่อยเนี่ย โอ้หลายงานเหลือเกินเนี่ยเอา มาต้องมานี่เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป
เก๊กท่าด้วยดิ เก๊กท่าเก๋ๆเอาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะ
ไม่ต้องไป
บอกให้เก๊กท่า ทำอย่างนี้ทำรูปหัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชี้กับนู่นอีกอะ
ทำอย่างนี้กาทำอย่างนี้ที่หัวใจ
อากากา นายกล้องเอาไปไหนแล้วอ่ะมันจะก็จะลงดินน่ะ ตายแล้วลืม
ถ่ายไว้อยู่กะนี่
โอ้ถ่ายสิคะคุณไงถือไว้อยู่
ไอเราก็ไม่ได้ถ่ายเราก็เลยให้ฝากว่ะ
บอกจำหน่อยนะรู้ถ่ายเอาเพิ่นเออให้ไอ้
ตากต่อเอา
ไม่ตัดตัดไม่เป็น ส่งอย่างเดียวเขาอ่ะ ทำไม่เป็น เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายทุกคนหน่อยสิเดี๋ยวก่อนเด้อ สวยงามเอาซ้ำนี้ก่อน